คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ Give Me Five ครับกับผมการุณชางประยูนครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยนะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของกิฟฟรีนครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากคุณพิรมลินลาครับหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์เกษตรบริษัทกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดครับสวัสดีครับคุณพิรมครับคุณพิรมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเกษตรนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้คุณพิรมมีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างครับ
อ๋อผลิตภัณฑ์ของเกษตรที่เราในหัวข้อเรื่องที่เราใช้กับ สวนผักที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเรามี พวกปุ๋ยเกล็ดนะครับที่ใช้ในการบำรุงพืชนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อพวกผักพวกอะไรมาเนี่ยนะครับ
อืม
ผักสวนครัวต่างๆหรือไม่ว่าต้นไม้ต้นพวกต้นไม้ประดับอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ดูแลยังไงเหมือนต้นชั่วโมงที่ถามนาน่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะทำไมปลูกแล้วตายหรือบางทีเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องปุ๋ย
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับของเรานะครับ
ครับ
ก็คือตัว GoMax 20 20 ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยนะครับ
ครับ มัน20 20นี่มันคืออะไรฮะ
ตัวปุ๋ยเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่าง GoMax ของเราเนี่ยก็คือว่าเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับใช้พ่นทางใบ
ครับ อืม
นะครับจะประกอบด้วยนะครับธาตุอาหารหลัก
ครับ
ธาตุอาหารหลักที่คุณบอกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยนั่นคือธาตุอาหารหลัก
อืม
ธาตุอาหารหลักก็คือธาตุอาหารที่นะครับพืช มีความต้องการมาก
คือพืชต้องการไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่คืออาหารหลักที่เขาต้องการ
นะครับ อย่างฟอสฟอรัสมาก ใช่หรือว่าเมื่อเขาต้องการมากหรือสิ่งที่เราต้องซื้อให้ไปใส่ไงครับ
ครับ
นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยเกล็ดนะครับที่ประกอบด้วยธาตุอาหารหลัก
ครับ
ถ้าตามสูตรของมันก็คือ 20 20 20 ก็คือว่ามีไนโตรเจน
ครับ
20% นะครับ
ครับ
ฟอสฟอรัส 20% โพแทสเซียม
ครับ
20%
ครับ
นะครับถ้าดูจากสูตรของมันเนี่ยนะครับคือสูตรเร่งต้น
อืม
แต่ตัวนี้เราทำพิเศษผมเลยมาคุยในรายการนี้นะครับ
อืมมันพิเศษยังไงฮะ
พิเศษยังไงใช่ไหมครับ ผมต้องดูก่อนว่าถ้าเราเปรียบเมื่อกี้คุณคุยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะ
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเป็นสูตรนี้ก็ 30 10 10อ่ะบำรุงต้นเพราะตัวหน้าสูงไงหรือไนโตรเจนสูง
อ่า ครับ ไนโตรเจนสูงจะบำรุงต้น
ใช่ อันนี้ได้เป็นสูตรบำรุงต้นนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น15 15
ครับ
อันนี้ก็บำรุงต้นเหมือนกันแต่เป็นสูตรเสมอนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ อืม
ไอตัวเนี้ยไนโตรเจนสูงถึง 30% หรือสูงกว่าตัวอื่นคือเขาไปทางต้นมากกว่า
ครับ
อันนี้ตัวเหมือนกลางๆนะครับตัวนี้แต่20
อืม
20 ของเรามีความพิเศษคือได้ทั้งต้นได้ทั้งดอกได้ทั้งผล
คราวนี้บอกว่าเป็นปุ๋ยเกล็ดใช่ไหมครับเป็นปุ๋ยเกล็ดที่ให้อาหารทางใบนะครับมันมีความพิเศษยังไงครับ
ใช่ อ๋อที่บอกว่ามันได้ทั้งเร่งต้นเร่งดอกเร่งผลใช่ไหมครับเพราะตัวนี้เราพัฒนาตอนแรกเนี่ยเราพัฒนามาสำหรับกล้วยไม้จุดเด่นของเราเนี่ยใช้ปุ๋ยที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก
ครับ อ่า ครับ
นะมีพวกสารพิษอะไรต่างๆเนี่ยต่ำมาก
อืมครับ
แต่ที่บอกว่าไปเร่งต้นเร่งดอกเร่งใบสูงเนี่ยเพราะว่าเราใส่ธาตุอาหารรองธาตุเสริมสูง
ครับ
นะครับพวกธาตุอาหารรองธาตุเสริมเนี่ยเราใส่สูงมาก
ครับ
แล้วก็ใส่ตัวเร่งรากผลปรากฏว่าเกษตรกรที่ใช้ ผลปรากฏว่านะครับที่เขาไปใช้กับผักเนี่ยอย่างพริกนี่นะครับถ้าใช้เนี่ยจะดกมากเลยเพราะว่าทั้งเร่งต้นเร่งดอกเร่งผลโดยที่เราให้พวกอาหารเสริมนะครับเข้าไปเยอะมากนะครับตรงเนี้ย
อ่า อืม เป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้เป็นสำหรับพืชใช่ไหมฮะสำหรับพืชคราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
โกรแม็ก20 20 20เนี่ยนะครับจริงๆแล้วความพิเศษของเขาเนี่ยเขาใช้สำหรับพืชในลักษณะที่เป็นผลเป็นดอกเป็นใบ
ครับ ครับ
หรือว่าเขามีความพิเศษในการที่ใช้กับพืชชนิดอื่นอีกได้ไหมครับ
อ๋อถ้าเป็นพวกผักนี่เราสามารถอย่างที่จะคุยในเรื่องผักสวนครัวใช่ไหมครับเราสามารถใช้ได้ตลอดเลย
ครับ อืม
นะครับคือคุณสามารถเอาไปรดน้ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยในเรื่องของการใช้นะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเป็นพวกผักเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตลอดเลย
ครับ ครับ
นะครับได้ทุกส่วนแต่ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ย
อ่า
มันจะมีเทคนิคการใช้นิดนึงนะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยด้วยลักษณะของเขาเนี่ยจะทำให้พืชโตเร็วมากอย่างไม้ผลเนี่ยเราต้องใช้ตอนลูกใหญ่ โอ้เกษตรกรที่ใช้ของเราเนี่ยชอบมาก
อืม ครับ
อย่างลำไยเนี่ยเขาจะใช้ในตอนลำไยสร้างเนื้อเนี่ยพบว่าลำไยเนี่ยขยายตัวได้เร็วพอพ่อค้ามาซื้อเนี่ยพ่อค้าชอบมาก
อืม ครับ
นะครับลูกโตเร็วหรือพ่อค้ารู้สึกเอ๊ะลำไยเขาโตเร็วหรือมันพองเร็วก็ให้ราคาดีขึ้น
อื
นะครับในทุกพืชเลยไม่ว่าทุเรียนอะไรต่างๆนะที่ลองใช้ของเราเนี่ยเขาชอบมาก
ม ครับ
คือจุดเด่นคือโตเร็วแล้วกันนะครับแต่ถ้าถามไม้ผลถ้าลึกๆจริงๆเนี่ยอธิบายว่าตอนเล็กมันก็จะไม่เหมาะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าลูกเล็กเขาต้องการเหมือนโตช้าๆเหมือนเด็กอะครับ
ครับ
เหมือนค่อยๆเติบโตเราจะแนะนำสุดเสมอซะมากกว่านะครับโอเคนะครับ
อืมก็คืออันนี้จะเป็นลักษณะที่ถ้าอยากให้เขาโตเร็วใช่ไหมครับ
ใช่โตเร็วมาก
อืมคราวนี้เวลาที่สมมติว่าเราปลูกพืชผักสวนครัวที่บ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าเราปลูกในแปลงที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับคราวนี้ถ้าเราจะรดน้ำปกติแล้วคือก็ต้องรดน้ำทุกๆทุกๆวันถูกไหมฮะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
รดน้ำทุกวันแต่คราวนี้การให้ปุ๋ยเนี่ยครับเราควรจะให้ปุ๋ยยังไงครับเดือนละครั้ง
อ๋อ
2 เดือนครั้งหรือว่า2 สัปดาห์ครั้งอะไรแบบนี้ครับ
ผมว่าการที่เราคุยเรื่องผักสวนครัวเนาะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเป็นแหล่งที่เรามาประกอบอาหารแล้วนะครับมันยังช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความรักต้นไม้นะครับเหมือนที่เราพยายามปลูกฝังเนาะ
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยถ้าได้ปุ๋ยเกรดหรือที่เราจะแนะนำเนี่ยคุณรดได้ทุกอาทิตย์เลยเหมือนเรารดน้ำปกติเลย
คือลดอาทิตย์ละครั้ง
ใช่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะครับง่ายๆ
อืม ครับ
นะครับ
แล้วก็ลดนานเท่าไหร่ฮะเราถึงจะเริ่มเห็นผลว่าเฮ้ยมันเป็นการโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โฮ ส่วนมากนะที่ผมอย่างที่บ้านเนี่ยผมก็ปลูกเองนะ
ฮะ
ก็ไม่น่าเกิน2อาทิตย์อะงามแล้ว
ประมาณ2 อาทิตย์ก็เริ่มเห็นว่ามันโตขึ้น
เออใช่ ใช่ ก็รดไปได้สัก2ครั้ง
ครับ
นะครับ
ก็รู้สึกมันโตขึ้นคราวนี้มันมีข้อควรระวังไหมครับในการที่ใช้ปุ๋ย
อืม จากที่คนที่นำไปใช้เนาะส่วนมากที่เจอนะครับคือบางทีเขาเอาไปฉีดพ่นหรือรดก็ตาม
อืม
ใช้เยอะเกินไป
คือใส่มากเกินไป
ใช่ อย่างที่เราแนะนำอย่างถัง20ลิตรเนี่ยนะครับถ้าเราจะไปรดนะปกติถ้าเราไปฉีดพ่นมันต้องใช้ประมาณสัก40-50กรัม
ครับ ครับ
แต่ถ้าเอาไปรดเนี่ยเหลือแค่20กรัมเพราะบางคนไม่รู้ไงเห็นมันน้อยอะนะ
อืม ครับ
เห็นว่าโอ้ตักแค่อย่าง ถัง20 ลิตรเนี่ยนะครับ เราใส่อยู่ประมาณสัก1ช้อนกินข้าวเราพูนๆเอง
คือช้อนโต๊ะ
นะครับใช่แต่ที่บอกบางคนที่บอกว่ามีข้อเสียหรือบางคนที่ใช้แล้วไม่ค่อยได้ผลหรือทำให้พืชเขาแบบบางทีมันขอบใบมันไหม้หรือเสียหายนะ
อืม คือมันได้อาหารมากเกินไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาใส่เยอะเพราะจริงๆเขาอาจจะเป็นกระบวยเล็กๆถังเล็กๆภาชนะเล็กๆโอ้เขาเหมือนว่าโอ้โหกลัวไม่สะใจอ่ะกลัวไม่ได้ผล
อา ครับ ครับ คือกลัวไม่เข้มข้น
ใช่ใช่
ก็เลยใส่ในปริมาณที่เยอะกับในปริมาณไอตัวน้ำที่มันจะละลายเนี่ยน้อย
โอ้เยอะ ใช่ ใช่ นั่นแหละ อันนั้นคือข้อเสียที่ชอบเขาชอบบอกโอ้บางทีใช้แล้วทำไมใบมันไหม้หรือมันไม่ค่อยได้
อืม ครับ
เนี่ยมันส่วนนี้ซะมากกว่าแต่ถ้าใช้ตามแนะนำเนี่ยโอ้งามมากครับ
ครับ
ได้ผลผลิตที่ดีแน่นอนฮะ
ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของปุ๋ยโกรแมก
ครับ ใช่
นะครับคราวนี้ปุ๋ยโกรแมกเนี่ยครับถ้า1ถุง1ถุงเนี่ยนะครับเราใช้ได้ในบริเวณที่มันกว้างประมาณเท่าไหร่ฮะฮะ
อืม ถ้าเป็นเอาเป็นว่าถ้าเป็นผักเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเทียบกับพืชไร่ที่เราไปส่งเสริมมาเนาะอย่างข้าวเนี่ยนะครับเราได้ถึงนะครับ5ไร่1 กิโลเนี่ยได้ถึง5ไร่โอ้ถ้าเป็นผักถ้าคิดเป็นไร่นะครับมันต้องคูณไป2เท่าเพราะมันใช้อัตราต่ำไง
ครับ อา ครับ อืม
นะครับมันก็ได้เป็น10ไร่เลยครับแต่ถ้าเราปลูกเนี่ยผมเคยคิดนะว่าเราซื้อต้นไม้มาเนี่ยเล็กๆแค่นี้นะคุณเชื่อไหมว่าเอาเป็นว่าพื้นที่เท่าโต๊ะเราเนี่ย1ปี
ครับ ครับ อืมต่อ 1ถุงใช่ไหมครั่
นะครับ ใช 1ปีต่อ1ถุงโอ้โหผมว่าประหยัด
ครับ
save มาก
ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยอยากให้ลองสาธิตให้ดูครับว่าปริมาณที่บอกว่าใช้ได้ถ้าเป็นปริมาณเท่าโต๊ะเนี่ยจะใช้ได้ถึง1ปีเนี่ยครับ
อ๋อ ปีใช่ก็จริงๆก็ที่อยากทำให้ดูเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับใช้ปุ๋ยเกล็ดแล้วบางทีใช้เยอะไงอย่างที่ปัญหาเอาไปพ่นเอาไปฉีดบางทีเขาไม่ขอไปไม่เพราะว่าเหมือนเขาไม่อยากเชื่อมันใช้แค่เนี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างเงี้ยนะครับเรามีบัวรดน้ำนะครับน่ารักน่ารักอันเล็กเนี่ยนะครับ
บัวรดน้ำ
อันนี้ 4ลิตร นะครับ4 ลิตร
4 ลิตร ฮะ4 ลิตร
เราก็ใช้โกแม็กสูตร20 20นะครับตัวนี้
เดี๋ยว อันนี้ผมขยับอันนี้นิดหนึ่ง
โอเค
จะได้เห็นคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเอ๊ะนี่เป็นบัวที่คุณผู้ชม
นะครับ
สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
โอ้ทั่วไป
ฮะ
นะครับก็เราไปซื้อบัวไหนนะครับตรงนี้แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยเกล็ด20
ฮะ
20จำได้ไหมครับว่าเร่งอะไรเนี่ยครับ
อ่ะ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมครับ
ไม่ใช่ ตัวนี้ใช้เพื่อได้ทั้งต้นได้ทั้งดอกได้ทั้งผล
ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ นะครับตัวนี้นะครับเราก็ เราตัดรูเล็กๆก็พอนะครับถ้ารูใหญ่แล้วเดี๋ยวมันชื้นง่ายนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตั้งปีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเราใช้แค่นะครับ
ช้อนชา
ช้อนชาเดียว
ช้อนชาเดียวครับ
ผมลืมบอกอัตราของมันก็คือว่า20กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับ
20กรัมต่อน้ำ20 ลิตรถ้าบัวนี้มันมีแค่4 ลิตร
ใช่ แค่ ใช่ เราก็ใช้อยู่แค่3กรัม4กรัมใช่ไหมครับ1กรัมต่อ1ลิตรนะครับ
ครับ ครับ 3-4 กรัมก็จะอยู่ที่ประมาณช้อนชาเดียว
เนี่ย ก็คุณลองคิดดูดิลด1อาทิตย์เนี่ยถ้าโต๊ะเราก็ใช้แค่นี้เอง
ครับ
ผมก็เลยบอกไม่ผิดหรอกปีหนึ่ง
อืม
เราก็เทใส่ไปแล้วก็คนคนคนหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาลด ก็ลดตามสบายใจนะครับอย่างที่บอกเนี่ยเราได้มีความสุขในการปลูกต้นไม้คุณก็ลดไปลดไปลดไป
อืม
จะเปียกจะซกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราใส่อัตราต่ำนะครับอย่างเงี้ยรับรองต้นไม้ของคุณงามได้แน่นอนครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าของเราบำรุงทั้งต้นดอกผลนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดเด่นของปุ๋ยเราเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ ก็เวลารดเนี่ยครับถ้าสมมติว่าบางคนไม่ได้รดใบ
ครับ
ไปรดดินอย่างเงี้ยครับมันจะมีผลไหมฮะในเรื่องของสารอาหารที่ต้นไม้จะได้รับอะครับ
เออ คือปุ๋ยทั้งใบเนี่ยนะครับประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ ในการสัมผัสใบมันได้ซึมเข้าไปเลยแต่ถ้ามันสัมผัสดินอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
มันเท่ากับปุ๋ยทั้งดินคือมันต้องผ่านชั้นดินฝ่าจะเข้าพืชไง
อ๋อก็คือกว่ามันจะดูดซึมขึ้นมาใช่ไหม่ครับเพราะฉะนั้นถ้ารดก็คือรดใบไปเลย
ใช ใช่เหมือน
รดด้านบนได้เลยใช่ไหมฮะ
ปกติเลยครับคือเหมือนรดน้ำปกติเลยแต่ไม่ใช่ว่ามันรดแค่ที่ดินอย่างเงี้ยโอ้ประโยชน์น้อยไม่คุ้ม
ครับ อืมครับ
นะครับคือไม่ตรงวัตถุประสงค์ของปุ๋ยการใช้พวกปุ๋ยทั้งใบดีกว่าครับ
อ๋อครับนี่ก็เป็น
นะครับ อ่า
ปุ๋ยโกรแมกนะครับ 20 20 20 นะครับก็ช่วยในเรื่องของทั้งดอกใบ
ใช่ ครับ อืม ผล
ผลนะ
ใช่ ครับเดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่งเพราะบางคนก็มีกล้วยไม้
อ่ะ บางคนมีกล้วยไม้
แต่จริงๆมีกล้วยไม้ก็ลดก็ได้นะ
ใช้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เหมือนกันแต่บางคนบอกชอบฉีด
อืม
ผมก็มีแบบฉีดมาให้เอาแบบฉีดนี่ยิ่งมีปัญหาอย่างที่บอกเนาะคือปัญหาคืออย่างที่บอกเนี่ยโอ้ใส่แค่เนี่ย
ครับ
ทำใจใส่ยาก
4 ลิตรใส่1ช้อนชาแต่ว่าถ้าสมมติว่า1ลิตรล่ะครับ
เออ โอ้โห1 ลิตรถ้าเราฉีดเนี่ยเราใส่เพิ่มเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
เมื่อกี้ใส่แค่ เราใส่แค่นี้ใช่ปะ
1ช้อนชา1 ช้อนชาต่อ4 ลิตรอืม
ต่อ นะครับ 4 ลิตรนะครับ อันนี้เราก็ใส่ถ้าเป็น1ลิตรเนี่ยเราก็ใส่เท่าเดิม
ครับ
นะครับแต่อาจจะไม่ต้องคูณขนาดนั้นหรอกนะครับ
ครับ
เนี่ยเราก็เปิดฝาออกใส่น้ำแล้วเราก็
ครับ
นะครับ
ก็ใส่น้ำในขีดที่เขาบอกไว้นะฮะประมาณ1ลิตรนะครับ
ใส่ปุ๋ยใช่ ใช่เราก็ตักปุ๋ยเท่าเดิม
ครับ
นะครับอย่าไปตักเยอะกว่าเดิมนะอย่าแถมนะ
อืม
ครับ
แต่นี้ต้องบอกว่าในกรณีที่คุณผู้ชมทางบ้านที่มีกล้วยไม้ใช่ไหมครับแล้วก็
นะครับ โอ้ทุกพืชเหมือนกันแต่ผมยังคือผมยังชอบรดมากกว่าเพราะเมื่อก่อนผมเคยพ่นไง
ได้ทุกพืชเหมือนกัน อืม ครับ
มันเหมือนว่ามัน <tsk> หามาอย่างเงี้ยมันเหมือน ของเราน้อยเนาะเหมือนมันไม่ค่อยสะใจ
เอ๊ะทำไมถึงถ้าสมมุติว่าใส่บัวรดน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ทำไมใส่1ช้อนโต๊ะเอ้ยขออภัย1ช้อนชา
ครับ ใช่
กับบัว4ลิตรถูกไหมฮะแต่ทำไมถ้าเป็น1ลิตรแบบฉีดก็ยังใส่ปริมาณที่เท่ากัน
ครับ อ๋อเพราะเราฉีดเบาบางอะครับโทษนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ
อืม
เนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ปิดแล้วก็เขย่าเขย่าหน่อย
ฮะ ฮะ
อันนี้เก็บได้เป็นเดือนนะ
ครับ
เราแต่ต้องเก็บในร่มนะ
ก็คือไม่ต้องใช้ให้หมดทีเดียวก็ได้
ก็ได้นะครับสำหรับบางคนบอกโอ้ผสมแล้วมันเนี้ยอย่างเงี้ยผมว่าเท่าโต๊ะก็ฉีดได้เป็นเดือน
ครับ
ผมไม่บอกของมันไม่หมดสักที
ครับ
เมื่อกี้บอกใช้ได้ปีหนึ่งอันนี้ใช้4 ปีเนี่ยแก่พอดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็
ก็สามารถใช้ฉีดได้เหมือนกัน
เนี่ยมาฉีดอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือน มันเบาบางไปหน่อยไงเพราะของเรามีน้อยอ่ะเหมือนยังไม่ทันเหนื่อยเลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ผมเลยชอบวิธีนี้มากกว่าพอผมเปลี่ยนมาวิธีนี้นะรู้สึกชอบแล้วต้นไม้ที่บ้านเนี่ยงามมาก
แต่จริงๆก็คืออยู่กับวิธีการเลือกของคนที่จะใช้เองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณจะชอบฉีดอย่างนี้ก็ได้
จะฉีดก็ได้จะรดก็ได้
ใช่ ผมลืมบอกไปว่าการฉีดก็คือเบาบางไม่ต้องแบบซ้ำๆจี้ๆเปียกๆเนี่ยอัน
ครับ คือฉีดให้ผ่านๆคือดูให้มันเปียกให้หมด
ผ่านๆใช่ ใช่
ให้ชุ่มใบให้หมดเพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยทางใบใช่ไหมฮะ
ก็ผ่านๆดีกว่าผ่านๆดีกว่าเหมือนเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นเดือนพอจะหมดฉีด4-5
อืม
ครั้งก็ยังไม่หมด
ครับ
ผมเลยพอมานี้รู้สึกว่ามันไม่ได้ออกแรงอ่ะ
ครับ
พอเรามาใส่น้ำเหมือนเรารดน้ำด้วยก็เป็นวิธีที่เหมาะกับผักสวนครัวเพราะที่บ้านก็จะมีพวกผักพวกพริกพวกอะไรนะต่างๆนะครับก็ยังชอบปลูกอยู่แล้วพอมาเปลี่ยนวิธีนี้โอ้มันงาม
ครับ ครับ ครับ
มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างผักเนี่ยบางคนที่ถามว่า
อืม
ผักทำไมมันชอบตายคุณรู้ไหมส่วนหนึ่ง
เพราะอะไรฮะ
ก็คือว่า ที่มีปัญหาก็คือว่าผักเขาเนี่ยรดน้ำไม่เป็นนิสัยดีกว่า สมมุติว่า
หมายถึงว่าไม่รดเป็นประจำใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เป็นนิสัยอย่างเช่นว่าเราต้องรดให้ทุกนะครับ
อืม
ทุก3 วัน 4 วันแต่สมมติคนเมืองเนาะ
อืม ครับ
กลับมาดึกรดบ้างไม่รดบ้าง
ครับ
พอถ้าดินเขาแห้งนะรากเขาจะเน่าแล้วเรามารดน้ำเนี่ยนะครับ
อา ครับ
ก็คือบางทีมันเหี่ยวละรากเขาเสียไปละ
ครับ
เชื้อโรคเข้าละพอเรารดน้ำอะไรต่างๆมันก็ไม่ฟื้น
ครับแล้วเวลารดน้ำนี่ครับต้องจำเป็นไหมว่าต้องรดตอนเช้ากลางวันหรือตอนเย็น
นะ จริงๆถ้าตอนสมัยเรียนเนาะถ้าตามหลักวิชาการเลย
ครับ
คือต้องลดตอนเช้านะครับ
ครับ
คือหลีกเลี่ยงรดตอนเย็น
ครับ
จริงๆมันทำยากไงคนเมืองเพราะเรากลับมาผมว่า
อืม
ก็ลดเถอะดีกว่าปล่อยให้มันแห้งตาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ที่เขาบอกว่าการที่เราลดตอนเย็นไม่ได้เนี่ยเพราะว่าความชื้นเนี่ยมันไม่ระเหยก่อนที่จะฟ้าพระอาทิตย์ตกอะครับ
ครับ
มันก็มีความชื้นทั้งคืนเชื้อราก็เข้าได้
ครับ
แต่ว่าการที่เรามีน้อยเนี่ยผมว่าลดไปเถอะ
ครับ
นะครับบางทีเรากลับมานะครับมัน
คืออย่างน้อยก็คุณจะลด3วัน1ครั้งนะครับ
ใช่ดีกว่าปล่อยแห้ง
ครับเอาละครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้ทราบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่จะช่วยทำให้ผักสวนครัวของคุณผู้ชมเองเนี่ยที่ปลูกเองที่บ้านนั่นนะครับสวยทั้งงามทั้ง
นะครับ
รากใบต้นดอกผลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ของเราได้ทุกส่วนครับ
ที่สำคัญครับถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่บอกว่าไม่ได้ปลูกเพียงแค่สวนครัวที่บ้านอย่างเดียวนั่นนะครับใช้ในการทำธุรกิจในการปลูกผักอยู่นะครับก็ช่วยเรื่องของการลดต้นทุนได้มากๆทีเดียวช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยกิฟฟรีนเมกะซิงครับส่งเสริมการแตกยอดของพืชครับที่สำคัญครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณพิรมลินลาครับหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์เกษตรบริษัทกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดมากๆขอบพระคุณครับ
อืม ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ครับผู้ชมครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Give Me Five ครับในครั้งหน้า อย่าลืมติดตามนะครับว่าเรามีอะไรดีมานำเสนอช่วงนี้ ผมและคุณพิรมครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ